อุ้มแล้วก็นี่ครับพลิกแล้วเสียบครับลูกนี้เก่งมากครับแล้วก็ฤาษีบทยาไปทีนึงครับ โก้ หมัดล่างสลับบนครับไปเตะขวาไปครับปกรณ์คืนปกรณ์แล้วหมัดขวาตรงไปครับปกรณ์เบียดเข้ามาหมัดขวาตรงไป ยังไงครับแข้งขวาเหน็บขวามานี่ครับเจอลูกตัดขาแสนเชิงสองหมัดนะครับขอเสนอคู่มวยระหว่างปกรณ์ PK แสนชัยครับจะปะทะกับมาโก้โคแวกนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หน้าเวทีแอดไลน์ไปที่ PK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกที่ดีที่สุดชั่วโมงนี้ครับ และกีฬาอื่นครบเครื่องครบวงจรนะครับได้ที่นี่ที่เดียวอย่าลืมนะครับแอดไลน์ไปที่ PK24 และบอกว่าแสนเชิง2หมัดแนะนำมานะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกหาเลือกชมกันครับสมัครฟรีขั้นต่ำ10 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นการชกชิงแชมป์นะครับแชมป์โลกมวยไทย WKU ครับในรุ่น 67 กิโลกรัมครับ วันที่ชกกันก็ 19 นะครับเดือนมิถุนาปี 2016 ครับหรือปี 59 นั่นเองนะครับมาดูกันในยกที่ 1 เลยครับ เป็นรูปแบบมวยไทย 5 ยกนะครับ เตะขาไปครับปกรณ์ นี่เตี้ยกว่าชัดเจนนะครับชกกับฝรั่งไม่เคยได้เปรียบรูปร่างครับเตะขาไปเป็นนักมวยที่ตัวเล็กนะครับแต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับปกรณ์ 67 กิโลครับไฟนี้เตะขาไปครับชกกันที่ประเทศสโลวาเกียนะครับ ตอนนั้นเองครับปกรณ์อายุ 26 ปีครับ วัยกำลังดีเลยนะครับสำหรับมวยไทย ขยับเบียดเข้ามาเตะขาไปครับปกรณ์ตัวใหญ่ๆนี่ต้องเตะขาโหลดเตี้ยครับหมัดศอกไปยังไม่โดนครับปกรณ์ ขวัญใจเด็กช่างครับ ก็เรียนอาชีวะนะครับเป็นโรงเรียนศิลป์แห่งหนึ่งครับปกรณ์ขยับเบียดเข้ามาครับเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการครับปกรณ์ถีบยันไว้ เตะขาไปครับปกรณ์ ขยับเบียดเข้ามาครับ เป็นนักชกที่ครบเครื่องนะครับปกรณ์จะเล่นฝีมือก็เล่นได้ครับจะต่อยเชิงบูก็ได้เข่าในก็ดีครับเหลี่ยมกระตุกก็ดีนะครับปกรณ์ เตะขาไปครับมาโก้ เคยแลกเดือดกับพรเสน่ห์มาแล้วครับ ตัดลำตัวไปปกรณ์ แต่เล่นฝีมือก็เล่นได้ครับปกรณ์ตัดลำตัวขึ้นมาครับยับไปเตะขาไปครับปกรณ์ ถีบยันมามาโก้ สูงยาวจริงๆครับ180 เซนครับกับ170 เซน มาโก้นี่เป็นดีกรีนะครับแชมป์3เส้นครับแชมป์มวยไทยเตะขาไปปกรณ์ส่วนปกรณ์นี่ก็แชมป์เยอะแยะมากมายครับตัดลำตัวไปต้องมาดูกันครับว่าวันนี้จะคว้าเข็มขัดให้กับตัวเองได้อีกหรือไม่ครับปกรณ์ถีบยันมามาโก้ถีบยันไว้ครับเป็นแชมป์เวทีมาตรฐานครับ3เส้นเตะขาไปครับปกรณ์ ตัดลำตัวไป ได้รางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมนะครับปี 56 ครับของกกท.การกีฬาแห่งประเทศไทยครับปกรณ์ถีบยันไว้หมัดขวาตรงไปครับปกรณ์นี่หมัดคมนะครับหมัดไม่ถึงกับหนักมากครับแต่หมัดคมกริบครับปกรณ์ต่อยได้ไวได้แม่นครับ เตะขาไปครับปกรณ์หมัดมาไม่โดนครับ ถีบยันไว้ครับมาโก้ แล้วก็เป็นแชมป์ WBC ครับปกรณ์แล้วก็ WMC ครับแชมป์บอมนะครับ ปัจจุบันก็ยังชกอยู่ครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับไปเป็นเทรนเนอร์ครับเพิ่งคว้าแชมป์มาเดือนกันยาปี 65 ที่ผ่านมาปกรณ์หมัดฮุกซ้ายไป ดูครับวันนี้มานิ่งเลยนะครับปกรณ์เดินขู่เลยครับ เตะมาไม่โดนครับแข้งหน้าถีบยันไว้ปกรณ์ สูงยาวจริงครับถีบยันหน้าขาไว้ กรณ์นี่เป็นไอดอลนะครับของนักมวยรุ่นน้องหลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นก้องธรณีสอสมหมายครับก็มีปกรณ์เป็นไอดอลครับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับก็เคยบอกไว้ครับ ว่ามีปกรณ์เป็นไอดอลนะครับว่าปกรณ์เป็นมวยที่ครบเครื่องครับบูบุญได้หมดครับจะต่อยแบบแรกก็ได้ครับจะเล่นฝีมือวางแข้งก็ได้ครับปกรณ์คนนี้ ขยับเบียดเข้ามาเตะขาล่างไปเนี่ยครับมาแบบลูกฉาบฉวยก็ได้นะครับปกรณ์เตะขาไปครับมาโก้ ขยับเบียดเข้ามาครับเตะขาไปปกรณ์หมัดมาไม่โดนครับ ยับไป เดินขู่เลยครับปกรณ์วันนี้แทงไปครับมาโก้ ยังไง ก็ รัดเอวไว้ก่อนครับปกรณ์ตัวเล็กกว่านะครับ ก็หมดยกที่หนึ่งครับยกนี้ก็ยังไม่ทำอะไรกันมากครับ ก็ยืดเส้นยืดสายดูเชิงกันซะส่วนใหญ่นะครับยกนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อยกที่สองเลยครับ เชื่อว่าต้องดุเดือดแน่นอนครับเพราะเป็นการชิงเข็มขัดนะครับ ชกกันในศึกหนุมานไฟท์ครับครั้งที่31ขยับเข้ามาครับมาโก้เตะซ้ายหน้าไม่โดนครับมวยคนนี้ขวาเจอขวานะครับเตะขาไปมาโก้ ก่อนก็เดินมาเตะขาไปครับ มวยสูงยาวต้องแก้ทางมวยที่เตะขาต่อยท้องนะครับต่อยขาต่อยหมัดครับ หมัดไปแล้วเข่าเติมมามาโก้อุ้มแล้วก็นี่ครับพีกจะเสียบครับลูกนี้เก่งมากครับแล้วก็ฤาษีบทยาไปทีนึงครับ สุดสวยนะครับ ใหญ่ๆนี่พลิกเอียงเลยครับ แล้วก็เสียบเข่าแล้วก็ฤาษีบทยานะครับปกรณ์ชุดนี้ชุดตะกี้ครับ เตะขามามาโก้ เตะขาไปครับปกรณ์เบียดเข้ามายังไงครับ ถีบยันไว้ครับสูงยาวจริงๆครับหมัดขวาตรงไปยังไม่โดนนะปกรณ์อัปเปอร์คัตไปครับ อย่าล้อเล่นหมัดของปกรณ์นะครับหมัดคมครับปกรณ์คนนี้ ขยับเบียดเข้ามาครับมาโก้ เตะไปครับยังติดบังอยู่ หมัดไป เข้าในครับตีขวาไปครับแทงหน้าขาสู้มาปกรณ์ ถีบยันไว้ครับ ปกรณ์ที่เป็นนักมวยที่ข้อแข็งมากนะครับพลิกเหลี่ยมลูกกระตุกเหลี่ยมเก่งมากครับปกรณ์ไฟที่ต่อยกับเพชรบุญชูก็กระตุกล้มแล้วล้มอีกครับนี่ครับงัดศอกทัดมาลาไปครับปกรณ์ ขยับเข้ามาครับหมัดขวาแข้งซ้ายหน้าก็ไม่โดนครับ ถีบยันไว้มาโก้ ขยับเบียดมาปกรณ์ อย่างไงครับ เล็กกว่าเยอะนะครับสั้นกว่าครับต้องหาจังหวะเข้าดีๆครับยัดซ้ายไปปกรณ์ ก็เข้าในครับปกรณ์ก็ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ขยับเบียดเข้ามาเตะขาไปครับปกรณ์ถีบยันไว้มาโก้ เดินเข้ามาต่อยหมัดก็ไม่โดนครับเหน็บขวาไปทีหนึ่งนี่ครับเหลี่ยมเททิ้งเลยครับปกรณ์ เข่านี้ไม่กลัวนะครับเหลี่ยมจัดครับปกรณ์ ขยับเข้ามาครับ ดันไว้ ยังไงครับจะใช้ศอกครับยังไม่โดนครับ เบียดเข้ามาครับปกรณ์ นี่ ยังไงครับจังหวะนี้เตะขาไปครับปกรณ์ เตะซ้ายหน้าขึ้นมามาโก้ ปกรณ์นี่ก็ผ่านมวยดีๆดังๆมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องโอครับแสนชัยก็เคยต่อยมาแล้วครับนี่ครับมาถูกซ้ายก้องศักดิ์นะครับสิงห์ดำครับจอมทองบรรดายอดมวยนี่ชกมาหมดแล้วครับปกรณ์ ขยับเบียดเข้ามา เดินเข้ามาเดินตัดเวทีเข้ามาปกรณ์ฮุกซ้ายแล้วเตะขา ขยับเข้ามาครับ ดูว่าเกมการชกวันนี้นะครับปกรณ์จะเน้นการเจาะยางเป็นพิเศษครับ พอแก้ทางมวยสูงมาครับ ขยับเข้ามาครับตัดลำตัวมามาโก้ หมัดล่างสลับบนครับมีสะดุ้งมีสะเทือนเลยครับมาโก้ถีบยันไว้ครับ ขยับเข้ามาครับปกรณ์ นี่เคยต่อยสูงๆอย่างนี้ก็จิมมี่เวียนอตครับต่อยล่วงมาแล้วครับนี่หมัดขวาตรงครับ ก็มาพร้อมเสียงระฆังครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อยกที่3ครับ เนี่ยครับก็ตามความเชื่อนะครับคนไทยก็ต้องมีการกราบไหว้ก่อนครับพื้นเวที ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขยับเบียดมาถีบยันไว้มาโก้ ตัดลำแยบตัดลำตัวไปเตะขวาไปครับปกรณ์คืนแข้งก็ไม่มีอะไรครับมาโก้หมัดขวาไปไม่โดนครับ ดูว่าหมัดขวาไปแล้วเข่า เนี่ยมาโก้ดูว่าเตะไม่มีน้ำหนักเลยนะครับคนละเรื่องครับของปกรณ์เลยครับหมัดขวาตรงไปครับปกรณ์เบียดเข้ามาหมัดขวาตรงไป ยังไงครับแข้งขวา มาเป็นชุดครับอาวุธ เริ่มเดือดแล้วครับยก3ยกนี้เอาจริงแล้วครับปกรณ์ ขยับเข้ามาครับหมัดไม่โดนครับรัดเอวไว้พลิกไหมตีหน้าขาไปครับแล้วก็บิดเหลี่ยมล้มลงไปครับปกรณ์ มีการใช้ขาช่วยด้วยนะครับก่อนการเททิ้งครับ ขยับเข้ามาครับตัดลำตัว มีสะดุ้งหรือเปล่าครับมาโก้ เบียดเข้ามาทีบยันไว้ครับปกรณ์ หมัดไม่โดนครับจังหวะนี้ ขยับเข้ามาอย่างไงครับจะเตะสูงนะครับติดแขนตัดลำตัวไปครับปกรณ์ก็เหน็บขวาไป บิดเหลี่ยมได้ไหมครับยังบิดไม่ได้นี่ครับเททิ้งเลยครับ ก็ต้องล้มครับจังหวะนี้ ลุกช้านิดนึงครับมาโก้เป็นนักชกชาวสโลวาเกียนะครับ ขยับเบียดเข้ามามาโก้ เดินเข้ามาครับ ยังไงถีบหน้าครับ ถีบหน้าปกรณ์เลยแยบไปครับมาโก้ หมัดเก่งหมัดขวาไว้แน่นนะปกรณ์หมัดไปไม่โดนครับ มาโก้ยัดซ้ายไปปกรณ์ เดินเบียดเข้ามาครับ หมัดไปมาโก้ เหน็บขวามานี่ครับเจอลูกตัดขาอีกแล้วครับเก่งมากครับลูกนี้ปกรณ์ ลูกกระตุกเหลี่ยมลูกตัดขานะครับหมัดขวาไปปกรณ์เดินเบียดเข้ามาถีบยันไว้ครับเดินไวแล้วครับมาโก้ อยู่นอกนี่โดนหมัดโดนแข้งนะครับ พยายามจะเหน็บเข่าครับ ตีไปที่หน้าขาตีไปครับตีขวาครับขึ้นบนฟันศอกซ้ายหมัดไปครับหมัดมาเป็นชุดครับปกรณ์จังหวะนี้ครับ 3-4 หมัดมีเสียวเลยครับ เดินสาวหมัดแล้วปกรณ์เดินเบียดเข้ามาครับ ถีบหน้าอีกแล้วครับมาโก้ คนไทยบางคนถือนะครับถีบหน้านี่เหมือนหยามกันมากครับไม่เจ็บนะครับหมัดขวาไป หมัดฮุกมาไม่โดนครับมาโก้แล้วก็บิดเททิ้งไปครับเกือบตกเวทีครับมาโก้ คาอยู่ตรงเชือกนะครับ นี่ครับถีบหน้าปกรณ์เหรอโดนเลยครับ จังหวะนี้ ขยับเดินต่อครับมาโก้ หมัดไปไม่โดนครับเจอลูกถีบสกัดไว้ หมัดแยบไป หมัดขวาก็ไม่โดนครับปกรณ์ เดินเร็วแล้วครับ ขยับเข้ามา กดแขนไว้ปกรณ์ ยัดซ้ายไปเน้นๆครับจังหวะนี้ ต้องโผล่เขากอดยัดซ้ายไปอีกทีครับนี่ครับตัวเล็กตีตัวใหญ่ยัดซ้ายไปครับ ตีขวาไปที่แผ่นหลังครับปกรณ์ กรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้ ขยับเบียดเข้ามาครับก็หมดยกนะครับ ยกนี้ก็ดูว่าเกมเริ่มเข้มข้นขึ้นครับปกรณ์ก็เริ่มออกอาวุธมากขึ้นครับ เดี๋ยวมาดูยกที่4ครับยกไฮไลท์ของมวยไทยนะครับ มาดูครับ ขยับเดินมาครับ หมัดตัดลำตัวไปมาโก้ หมัดขวาและแข้งหน้าครับก็เตะไม่มีน้ำหนักครับมาโก้ ขยับเข้ามาครับปกรณ์ถีบยันไว้ครับไม่ถอยแล้วหมัดขวาไปตีขวาไปปกรณ์เข้าในครับ กดค้างกดคอไว้แน่นตีขวาไปครับปกรณ์แล้วกดคอลงมาครับ เด้งตีได้เม็ดหนึ่งนะครับปกรณ์หมัดป้ายมาโก้เข่าเติมมาครับตีขวานี่ครับเจอปัดเหลี่ยมอีกแล้วตีเพลินๆไม่ได้นะครับ โดนลูกตัดขาทุกที ไม่ถอยเยอะแล้วครับ มวยคู่นี้ ก็ดูจะทำอะไรก็อึดอัดไปหมดครับมาโก้หมัดขวาไปปกรณ์ รูปร่างนี่อย่างกับพ่อกับลูกนะครับนี่ครับบิดเหลี่ยมมาลูกนี้ครับตีท้ายครัวครับ เสียเหลี่ยมลูกกำนันเลยนะครับ กรรมการยิ้มเลยครับขยับเข้ามาครับ ไม่เจ็บแต่เขินนะครับจังหวะเมื่อกี้ตีขวาไปครับเจอบิดเหลี่ยมอีกแล้ว เนี่ยเป็นการแก้เข่านะครับ ลูกกระตุกเหลี่ยมบิดเหลี่ยมครับ ขยับเดินเข้ามาครับมาโก้ พยายามจะถีบหน้าเจอหมัด 1-2 ตัดลำตัวไปปกรณ์ เนี่ยครับเต้น footwork แล้วครับออกสเต็ปสากลนะครับเตะมาก็ยกบังได้ดันดันดันยังไงครับศอกไม่โดนครับ ขยับเข้ามาครับถีบยันไว้ เบียดเข้ามา ยังไงครับปกรณ์ ของเรานี่เล็กกว่าเยอะเลยนะครับปกรณ์แต่ก็รัดเอวไว้ครับเหน็บขวาไปทีหนึ่ง แต่ด้วยความเป็นมวยไทยครับกระดูกมวยไทยก็สู้กันได้นะครับน้ำหนักเท่ากันถึงรูปร่างจะเสียเปรียบเยอะครับน้ำหนักปล่อยๆก็คงเสียเปรียบกันเยอะนะครับ ขยับเข้ามาหมัดไม่โดนครับรัดเอวไว้ปกรณ์ เจอเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับมาโก้ นักมวยที่จะเข้ามาปั้มตีเข่าปกรณ์นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องโดนหักเหลี่ยมกระตุกเหลี่ยมลูกปัดขาล้มแล้วล้มอีกขยับเข้ามามาโก้ เบียดเข้ามาถีบยันไว้ครับปกรณ์ยิ้มนิดนึงครับ เดินตีหน้ายักษ์ครับโดนถีบหน้าปกรณ์จังหวะนี้แทงขวาไปครับมาโก้ ตีขวาขึ้นมาเหน็บขวาขึ้นมาครับปกรณ์ ก็แยกก่อนครับ ดูว่ามาโก้นี่จะทำอะไรปกรณ์ไม่ได้เลยนะครับ อาวุธต่างๆไม่มีพิษสงครับหมัดขวาไปปกรณ์ ขาดความหนักหน่วงครับหมัดฮุกซ้ายไปครับรัดเอวไว้ปกรณ์ดันเข้าเชือกตีเหน็บขวาไปครับ ก็แยกก่อนครับกรรมการ เดินเบียดเข้ามาครับเจอหมัดของปกรณ์ไป ถีบยันไว้ครับ เริ่มถอยตั้งรับแล้วปกรณ์หมัดมาไม่โดนครับรัดเอวเก็บอาวุธดันเททิ้งครับ เป็นการป้องกันหมัดนะครับ ก้มหลบรัดเอวครับแล้วก็ดันเททิ้งครับ คนโดนเทอยู่ข้างล่างมากๆก็เสียแรงนะครับ มาดูกันต่อยกสุดท้ายครับ ขยับเบียดครับมาโก้ ถีบยันไว้ปกรณ์ เดินเข้ามาครับตั้งขาไว้ตีไปครับมาโก้ ยังไงปกรณ์รอบิดไหมตีซ้ายไปครับปกรณ์ตีขวาขึ้นมา บิดไปครับนี่ครับบิดไปคาตรงเชือกเลยนะครับ จังหวะยกขาเพลินๆนะครับปกรณ์ก็หาเหลี่ยมบิดเลยครับ ลูกนี้ร้ายกาจมากครับกรรมการเตือนนิดหนึ่ง เดินต่อครับมาโก้ ถีบยันไว้ครับแทงมาก็นี่ครับโดนอีกแล้วครับตัดขาล้มลงไป ล้มกิ้งล้มหงายล้มแล้วล้มอีกนะครับมาโก้เดินเบียดเข้ามาครับ หมัดไปตัดลำตัวแข้งขวาไป เดินต่อครับ มาโก้ ศอกซ้ายไปครับ ก่อนก็รัดเอวไว้ตีขวาไป ก็แยกก่อนครับ พยายามจะใช้วงในสู้ครับมาโก้ พยายามจะปั้มตีเข่านะครับใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ แต่ใช้ว่าจะตีง่ายๆครับหมัดไปครับปกรณ์ก็รัดเอว ก็พลิกเหลี่ยมล้มลงไป ล้มไปหลายรอบแล้วนะครับยกนี้ เดินต่อมาโก้ ไม่ละทิ้งความพยายามครับยัดซ้ายไปทีหนึ่ง ก่อนก็ตั้งขาไว้ครับ ทำอะไรกันไม่ได้ครับจังหวะนี้ เดินเปียดต่อครับมาโก้ แข้งซ้ายหน้าแล้วฉากมาครับปกรณ์ หมัดซ้ายก็ถัดไว้แน่นครับศอกซ้ายไปปกรณ์นี่ครับยกขาเรียบร้อยครับ ยืนหลักเดียวนะครับโดนยกขาก็ต้องล้มอยู่แล้ว เดินต่อครับมาโก้ ขยับเบียดเข้ามา อย่างไรครับปกรณ์ก็รัดเอวไว้ แล้วก็ซอยเข่ายิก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 แล้ว กรรมการก็แยกก่อน เดินเบียดเข้ามาครับมาโก้ หมัดไปแข้งเติมมาหมัดขวาไปครับ ก่อนรัดเอวดัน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  เหน็บขวาไปครับ เก็บอาวุธครับเป็นการเล่นกับเวลาไปในตัวนะครับ ก็รัดเอวก็ทำอะไรไม่ถูกครับมวยสูงเป็นการแก้มวยสูงครับ รัดเอวนะครับเวลาเข้าในตีเข่าไม่ได้ครับถีบยันไว้ประกรณ์หมัดขวาตรงแล้วฉากมาครับ เดินเบียดเข้ามาถีบหน้าอีกแล้วมาโก้ เหยียดหยามกันเหลือเกินครับยังไงครับยัดขวาไปประกรณ์ ตั้งขาไว้ ก็ แยกก่อนครับกรรมการ เดินเข้ามาครับ ถีบยันไว้ครับประกรณ์ ยังไงจังหวะนี้ ก็เตะเหน็บขวาไปทีนึงครับประกรณ์ ยกนี้ก็หมดยกนะครับ เดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับมีการประกาศคะแนนนะครับเป็นการชิงแชมป์ WKU ครับรุ่น 67 กิโลกรัมในรูปแบบมวยไทยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้าไม่อยากพลาดคลิปมันๆอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
Poprosím, aby sa borci postavili do stredu ringu. Po tajsky to neviem povedať. Dámy a páni, v poslednom zápase dnešného večera vyhráva v pomere 3-0 na body Musipon Pakon! Ale obrovský potlesk pre Marka Nováka. Viac než dobre. No a Peter Navrátil opasok Musiponovi.